สวัสดีค่ะแฟนเพจทุกท่านนะคะมาพบกับช่องหวยดีพารวยวันนี้ทางช่องนำแนวทางดีๆมาแชร์เช่นเคยค่ะและทางช่องจะสรุปให้นะคะว่าคลิปนี้มีเลขอะไรที่ชนบ้างนะคะ ก็มาชมกันเลยค่ะเสือตกถังพลังเงินดีให้เด่นเก้ารองสี่ชุดสามตัว สอง ห้า สี่ สอง ห้า เก้า สอง เก้า หก สอง เก้า เจ็ด สาม สี่ หก สาม เจ็ด สี่ สาม เจ็ด ห้า สาม เก้า เจ็ด ชุดสองตัว ห้า สี่ เจ็ด สี่ ห้า เก้า เก้า หก เก้า เจ็ด สี่ ห้า เก้า สี่ สี่ หก หก เก้า เก้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ เก้า ระวังเบิ้ลหาม เก้า สี่ สี่ ห้า เก้า เก้า สี่ สี่ ห้า ห้า หก หก และ เก้า เก้า งวดที่แล้วก็ให้เข้าไปที่ เจ็ด สาม นะคะ และต่อมาแนวทางแอดลี่นะคะท่านผู้ชมก็ให้ตัวเลขมาสองคู่นะคะท่านผู้ชมไปกับก็เป็นสี่คู่มาฟังกันเลยค่ะ ชุดสองตัว สองหก หกสอง นะคะเน้นๆและ เก้าแปด แปดเก้า นะคะท่านผู้ชมสำหรับแอดลี่แนวทางนี้น่าลงทุนมากๆสำหรับคนงบน้อยวัดดวงได้เลยค่ะและต่อมา แนวทาง นะคะของ เลขคำนวณนะคะเก่งคำนวณงวดวันที่สิบหกรัฐบาลก็วงให้สองหางเน้นๆนะคะวงให้แค่สองหางในสี่เหลี่ยมนะคะก็มีเจ็ดหกและหกสี่นะคะ ก็ชุดเต็มก็จะมีสี่หางนะคะก็คือเจ็ดหก หกเจ็ด สี่หก หกสี่นะคะท่านผู้ชม ทางช่องก็ไปเจอข้อมูลมานะคะก็เลยเก็บมาฝากท่านผู้ชมนะคะ ถ้าใครชื่นชอบก็หาลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอไว้หรือฟังและชมเพื่อเป็นแนวทางเป็นข้อมูลนะคะก็ยังเหลืออีกหลายวันนะคะกว่าจะประกาศผลนะคะท่านผู้ชมก็ขอขอบคุณนะคะเก่งคำนวณ และต่อมาดังมากนะคะท่านผู้ชมในงวดที่แล้ว และงวดก่อนนะคะก็เข้ากันติดๆมาแล้วสองงวดนะคะท่านผู้ชม ตามที่ช่องหวยดีพารวยได้นำมาแชร์นะคะก็ได้เข้าไปที่สามเก้านะคะและสามแปดงวดนี้ก็เน้นย้ำให้กะให้อีกรอบนะคะเจ๊จินดาจิตสัมผัสวัดกุดแห่นะคะท่านผู้ชมก็ได้เขียนให้แล้วนะคะก็มีตัวเลข สี่ หก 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 สี่ สี่ หก นะคะก็ตัด หน้าสองตัวเป็น สี่สี่ นะคะ แล้วก็ล่าง เจ็ดหก นะคะ ท่านผู้ชม ก็ยังถือว่าตัวเลขไม่เยอะนะคะ ท่านผู้ชมก็เอาไปเสี่ยงโชคนะคะ รีบจองลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะ ท่านผู้ชม ลุ้นเลขท้ายสามตัวก็ได้นะคะ ลุ้นสองตัวล่างนะคะ ท่านผู้ชม ก็ถือว่าเป็นผลงานที่โดดเด่นอยู่ตอนนี้เลยนะคะ ใครๆก็มองหาตัวเลขเจ๊จินดาจิตสัมผัสนะคะ และต่อมารัฐบาลเม็ดเดียวงวดวันที่สิบหกนะคะ ก็ให้เด่นสี่วิ่งสี่ฟันที่สี่หกนะคะ ก็หางเดียวแข็งๆเลยนะคะ ท่านผู้ชม สี่หกหกสี่นะคะ สี่หกหกสี่นะคะ ท่านผู้ชม ก็น่าลงทุนเลยทีเดียวตัวเลขไม่เยอะนะคะ วัดดวงไปเลยนะคะ สี่หกหกสี่ ก็แคปหน้าจอแล้วก็ขอแค่คำขอบคุณเท่านั้นนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ดังนะคะ ที่แบ่งปันตัวเลขนะคะ และต่อมานะคะท่านผู้ชมก็เป็นอีกหนึ่งนะคะ ตัวเลขในข่าวนะคะที่กำลังโด่งดังในตอนนี้นะคะ ก็เฮ้ซุกใต้รถบิ๊กป้อมนะคะ ก็เฮ้ก็รู้แล้วนะคะว่าอะไรนะคะ ก็เฮียนะคะ ท่านผู้ชมเฮียนะคะ ก็ทะเบียนรถนะคะบิ๊กป้อมนะคะ ก็เจ็ดกลเก้าสามศูนย์สองนะคะ ท่านผู้ชมตัดเป็นชุดสองตัวศูนย์สองเก้าสามนะคะสำหรับตัดเป็นสามตัวนะคะเก้าสามศูนย์ สามศูนย์สองนะคะ ท่านผู้ชมก็ขอขอบคุณรูปภาพจากเลขดังนะคะ ก็ตอนนี้ก็ดังเช่นเดียวกันนะคะ ในโซเชียลก็จะเห็นนะคะ มากมายเลยสำหรับเลขตัวนี้ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันจ้านะคะ งวดที่แล้วก็ออกตู้รถโควิดนะคะ ท่านผู้ชม ห้าสามแปดนะคะ และต่อมานะคะ แอดทีฟนะคะ ท่านผู้ชม แอดทีฟงวดวันที่สิบหกนะคะ ก็ได้ให้มาแล้วชุดสามตัว สามสี่หก สามสี่เก้า สามสองเจ็ด สี่หก สี่เก้า สองเจ็ด นะคะ เป็นชุดสองตัวบนนะคะ และมาชมสองตัวล่าง มี แปดหนึ่ง ห้าศูนย์ และ ศูนย์แปด นะคะ ก็ชมมาจนท้ายคลิปแล้วนะคะ ท่านผู้ชม เลขที่ชนตอนนี้ก็คือ สี่หกหกสี่ นะคะ ท่านผู้ชมก็ชนไปหลายอาจารย์เลยทีเดียวนะคะ ก็เก็บข้อมูลไว้ก่อนก็ได้นะคะ ท่านผู้ชม ทางช่องจะนำมาแชร์นำมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันอีกครั้งนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ